สวัสดีครับท่านผู้ชมครับรายการพระไตรปิฎกอ่านง่าย โดยมูลนิธิโพธิศาสตร์ กับผมดรณัฐวุฒิวัชรกุลดิลก หรือดรแหลม ยังอยู่ใน พระสูตรที่ยาวที่สุด มหาปรินิพพานสูตร ตอนนี้เป็นตอนที่แปด ที่ชื่อตอนว่า นางอัมพปาลีคณิกา พุทธเจ้า และพระสงฆ์หมู่ใหญ่ยังคงอยู่ที่กรุงเวสาลี ซึ่งอยู่ในแคว้นวัชชี ในแคว้นวัชชีนี่ก็ประกอบด้วย เจ้าลิชวี วิลิชวี ทั้งหลาย น่าจะเป็นสิ่งที่เรียกว่านครรัฐนะประกอบรัฐที่ประกอบนครต่างๆรวมกัน ไม่ใช่แคว้นใหญ่แคว้นเดียว แบบแคว้นมคธที่พระเจ้าอชาตศัตรูปกครอง เป็นแคว้นที่ประกอบด้วย กลุ่ม นครรัฐต่างๆรวมกันก็เรียกว่าแคว้นวัชชี เรียกว่าเจ้าวัชชีทั้งหลาย หรือบางทีเรียกว่าหัวหน้าเรียกว่ามหาลิ ลิใหญ่ ลิชวีใหญ่นั่นแหละครับ ซึ่งพระเจ้าอาชาติศัตรูเนี่ย ได้เคยกล่าวกับ ได้เคยกล่าวให้วัสการพราหมณ์เนี่ย ไปถามพระพุทธเจ้า ว่าทำไมเนี่ย แคว้นวัชีที่เหล่าเจ้าลิชวีเนี่ย ถึงมีความเข้มแข็งมาก ได้กล่าวซึ่งเราได้กล่าวไปแล้ว ครับ มาถึงกรุงเวสาลี ครับ พระเจ้าเสด็จมาอยู่ประทับอยู่ที่สวนมะม่วงแห่งหนึ่ง สวนมะม่วงนี้เป็นสวนมะม่วงของ นางอัมพปาลีคณิกา ถ้าเราเคยดูหนัง เรื่องพระพุทธเจ้า ที่สร้างโดย โดยชาวอินเดียเนี่ย ล่าสุดนะ ซึ่งดีมาก จะพูดถึงนางอัมพปาลีคณิกา เป็นนางคณิกาที่สวยมาก โด่งดังที่สุด ไปกระจรกระจายไปอย่างทุกแคว้นเลย นะ นางอัมพปาลีคณิกาเนี่ย ร่ำรวย โด่งดัง แต่เป็น ผู้ที่มีจิตใจงดงาม ทีเดียว ได้ได้ยกสวนมะม่วงอันนี้ ถวายแด่พระพุทธเจ้า เป็นอารามที่ถวายแก่พระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้ามาที่ กรุงเวสาลี ก็จะมาประทับอยู่ที่สวนมะม่วง ของนางอัมพปาลี เมื่อ นางอัมพปาลีคณิกาเนี่ย ทราบข่าวว่าพระเจ้าเสด็จมาประทับที่ที่สวนมะม่วงของนางแล้ว ก็ไปกราบ พระพุทธเจ้า นิมนต์พระพุทธเจ้า ให้มารับภัตตาหาร ที่บ้านของนางในวันพรุ่งนี้ พระเจ้าก็ ตอบรับ รับนิมนต์ ด้วยพระอาการดุษณี หลังจากที่นางคณิกา ได้จากไปแล้ว ก็มี พระเจ้าลิชวีกรุงเวสาลี ก็ทราบว่า พระพุทธเจ้า มาประทับอยู่ที่ อัมพปาลีวัน จึงรีบ นั่งยานพาหนะอันงามเนี่ย เสด็จไป ในระหว่างทางก็พบกับยานพาหนะอันงดงามของพระนางอัมพปาลี ขันพระปาลี ก็ เกิดอาการเบียดกัน รถก็ไปเบียดกันเข้า นะ ครับ ก็เจ้าฤชวีก็เลยกล่าวกับพระนางว่า พอดีได้ทราบว่าพระพระนางพระปาลีไปนิมนต์พระพุทธเจ้า ไปฉันภัตตาหารที่ ที่บ้านนางพระปาลี ก็เลยเสนอเงินเลยแหละ นะ บอกว่าเธอจงให้ภัตตาหารมื้อนี้แลกกับเงิน หนึ่งแสนเถิด เงินหนึ่งแสนตอนนั้นไม่รู้เขาเรียกว่าเงินอะไรนะก็คงเป็นเงินมากโขอยู่ เสนอเงินเลยแลกกัน เหมือนจะแข่งขันกันทั้งนองนั้น แต่ว่า พระนางอัมพปาลีไม่ยอม นะไม่ยอมที่จะแลกเหล่านั้น เมื่อไม่ยอมแล้ว พระเจ้าลิชวีเนี่ยแห่งกรุงลิชของกรุงเวสาลีเนี่ย ก็เสด็จไป พบพระพุทธเจ้าเลย แล้ว ขอร้อง พระพุทธเจ้า เพื่อจะไปขอ ให้พระเจ้านิมนต์พระเจ้าเนี่ย ในวันรุ่งขึ้นเนี่ยมาฉัน ภัตตาหาร ที่วังที่ของกรุงเวสาลี นั้น ก่อนที่จะมาพระเจ้าก็พูดกับ พระอานนท์ว่า คือตรงพระน้อยตรงพระเนตรเห็นพระเจ้าลิชวีแต่ไกล พระเจ้า พระเจ้าจึงตรัสแก่พระอานนท์และพระภิกษุทั้งหลาย พระเจ้าตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ผู้ที่ไม่เคยเห็นเทพชั้นดาวดึงส์ จงดูพวกเจ้าลิชวี จงเปรียบ พวกเจ้าลิชวีกับเทพชั้นดาวดึงส์ พระเจ้าเปรียบเทพเหล่านั้นเนี่ย เจ้าลิชวี เป็นเทพชั้นดาวดึงส์ พระองค์ทรงมีทิพยจักขุญาณอยู่แล้ว นะ จึงเปรียบเช่นนี้ ว่าเทพ เพราะเหล่าลิชวีเนี่ย เขาจะมีแต่งตัว เป็นกลุ่มเป็นพวกที่ต่างกันบรรดาเจ้าลิชวีแต่งกันบางคนเนี่ย แต่งชุดดำ บางคนแต่งชุดเหลืองบางกลุ่มนะชุดเหลืองบางกลุ่มแต่งชุดแดง บางกลุ่มแต่งชุดขาว เหลือง แดง เหลืองแดง ดำขาว เทพชั้นเดินดาวดึงส์เนี่ยจะมีรัศมี ด้วยสีต่างๆกัน หรือว่าสีแดงสีสีแดงสีเหลือง ครับ สีขาวสีดำ มีหมดจะมีรัศมีอย่างนี้ ก็อยู่ในท่านเทพชั้นดาวดึงส์นั่นแหละ ว่าคนเหล่านี้อยู่ในเทพชั้นดาวถ้าไม่เคยเห็นในสวรรค์เนี่ยถ้าไม่เห็นก็จงดูกษัตริย์ลิชวีกลุ่มลิชกลุ่มบรรดาเจ้าลิชวีทั้งหลายเป็นอย่างนี้ จะสง่างามมากจะอะไรอย่างต่างแต่งามนี่คือเทพ นะ อย่างไรก็ตามเมื่อเจ้าฤชวีมาพบพระพุทธเจ้าแล้ว ก็ขอ พระพุทธเจ้า นิมนต์พระเจ้า ไปฉัน ที่วังของเจ้าฤชวี ที่กรุงเวสาลี พระเจ้า ก็บอกว่า ทรงรับนิมนต์ จากพระนาง จากนางเรียกพระนางจากนาง อัมพปาลี ซึ่งเป็นคณิกา ทรงรับแล้วแม้นางจะเป็นคณิกา ศักดูอาจจะดูต่ำต้อยกว่าในทางฐานะ ฐานะหมายความว่า ดูดูในในในเรื่องแบบนั้นในเรื่องแบบ ฐานะอย่างนั้นนะ จะดูต่ำต้อยไป แต่ทรงรับนิมนต์แล้ว ไม่ว่าเจ้าฤชวีจะจะยังไงแล้วแต่ จะสมัยนิยมนับถือสูงกว่า นางคณิกาอย่าง นางอัมพปาลีก็ตาม ไม่เปลี่ยนพระเจ้าไม่เปลี่ยน นี่คือพระพุทธเจ้า เพราะฉะนั้น พระเจ้ากล่าวเช่นนี้แต่อย่างไรก็ตาม มีธรรมกถาที่สำคัญอยู่ ไม่ว่าของเจ้าฤชวี นะหรือ ไม่ว่านางอัมพปาลี พระพุทธเจ้าจะกล่าว คำ ต่อไปนี้เสมอมีธรรมกถาเสมอถ้าเราพบในพระสูตรต่างๆ พระองค์จะพูด พระองค์จะตรัสว่า สิ่งที่พระองค์จะตรัสซึ่งเราจะพบในพระสูตรต่างๆก็คือว่า ชวนใจให้อยากรับเอาไปปฏิบัติเพราะฉะนั้นทรงตรัสธรรมกถา ธรรมกถานี้จะชวนใจชวนจิตใจให้อยากรับเอาไปปฏิบัติ คือมาแล้วต้องให้ธรรมให้แก่เจ้าฤชวีแม้แต่นางอัมพปาลี มารับเนี่ยก็ต้องแสดงธรรมกถา ธรรมกถาก็คือทำให้ คนเหล่านั้นเนี่ยหรือเจ้าเหล่านั้นหรือใครที่มาพบพระองค์เนี่ย ชวนใจอยากรับเอาไปปฏิบัติชวนใจอยากรับเอาอะไรพระธรรมของพระพุทธเจ้าที่พระองค์ตรัสเนี่ยรับไปปฏิบัติ นะเล้าใจให้อาถรรพ์แก้วกล้า ไม่ใช่แอบแอบซุกซ่อน กลัวอายไปปฏิบัติไม่ต้องอายต้องอาถรรพ์แก้วกล้า องค์อาจแก้วแก้วกล้า นะ ปลอบชโลมให้สดชื่นร่าเริง ยังยังกล่าว ธรรมที่ทำให้ สดชื่นด้วย ปลอบใจชโลมใจไม่ใช่ปลอบใจ ปลอบชโลมใจให้สดชื่นร่าเริง ด้วยธรรมกถา นี่คือสิ่งที่ พระเจ้าจะพูดทุกตอนที่กล่าวเช่นนี้ ในพระสูตร จะต้องมีธรรมกถานี้เลย นะถ้าพวกเราได้ศึกษาพระสูตรจะเจอคำถามนี้ ไม่ว่าชั้นไหนก็แล้วแต่ ต้องทำให้ ชวนใจ ให้รับเอาไปพระธรรมนั้นไปปฏิบัติชวนให้รับปฏิบัติแล้ว แล้วปฏิบัติเนี่ยต้องไม่ไม่ไม่ต้องอายต้องอะไรไม่ต้องสงสัย องอาจแก้วกล้า กล้าหาญรับ องอาจก้าวกล้านะไม่อายไม่อะไร ปฏิบัติดีจะอายอะไร ไม่หวั่นไหว แล้วชโลมใจให้สดชื่นร่าเริง นี่คือสิ่งที่พระเจ้าจะกล่าวเพราะฉะนั้นคำพูดของพระเจ้าเนี่ย นะจึงทรงไพเราะเพราะพริ้ง นะจึงทรง บรรลือเสียงก็ ที่เรียกว่ามหา สีหนาท องอาจกล้าหาญ สิงห์ก็ก้าวหาไหมสิงห์แล้วแก่องอาจกล้ากล่าวเรียกองอาจก้าวหาญ นะครับ พระพุทธเจ้าก็กล่าวเช่นนี้ ไม่ว่าเจ้าฤชวีหรือนางอัพภปาลี เพราะว่าเจ้าฤชวีเนี่ย มาแล้วพระเจ้าไม่ได้รับ นิมนต์เพราะรับนิมนต์จากนางอัม นางนางอัมพปาลีแล้ว ก็ต้องชโลมใจต้องให้แก้วกล้าให้นำธรรมไปปฏิบัติ อย่าเสียใจที่ พระเจ้าได้รับ รับนิมนต์ของ นางอัมพปาลีแล้วไม่เปลี่ยน ก็รับมาก่อน วันก็ ก็กล่าวให้ธรรมะนี่ไปปฏิบัติ นะฮะก็จะกล่าวเช่นนั้นเพราะทั้งคู่ก็ปฏิบัติโดยดี ไม่มีจิตไม่มี รู้สึกตัวที่ไม่ดี ความรู้สึกนี่คือพระพุทธเจ้าครับ ครับวันนี้ เรื่องราว ในพระสูตรตอนนางอัมพปาลีคณิกา ก็พูดถึงสิ่งที่พระพุทธเจ้าปฏิบัติ ไม่ไม่ถือชั้นวรรณะ นะครับ ชนไหนมาก่อนมานิพนธ์ก่อนถ้าท่านรับแล้วเนี่ย ท่านไม่เปลี่ยนครับ ไม่ไม่ ไม่เหมือน ถ้าบางแห่งไปบางวัดเนี่ย คนรวยไปที่หนึ่ง คนจนเนี่ยไปที่หนึ่งคนบริจาคเยอะเนี่ยโอ้โหดูแลอย่างดีคนบริจาคน้อย ผมไปที่วัดป่าอยู่ที่วัดป่า ทับทีธรรมารามหลวงพ่อกันหาสุกาโม บางท่านเนี่ยถวายหลวงพ่อ โอ้โหเป็นเงินเป็นแบงค์พันจำนวนเยอะ บางคนถวายหลวงพ่อ แค่สิบยี่สิบบาท แบงค์ยี่สิบเนี่ยก็เขียวเนี่ย เวลาหลวงพ่อกล่าวเท่ากันหมดครับ เท่ากันหมดรักพ่อหลวงพ่อไม่ได้นับด้วยไม่ได้ดูด้วย แต่เขียนอะไรไม่ไม่สนนะ ถือว่าเท่ากันครับ นี่คือ พระที่มีจริยวัตรที่งดงามเป็นเช่นนี้เลย และไม่แตะต้องเงินด้วย นะครับ นี่คือสิ่งที่เสมอกันไม่ไม่ถือชั้นวรรณะในการที่จะจะ ปฏิบัติให้ให้แตกต่างกันไปเหมือนกันครับเสมอเหมือนกัน ครับก็มี เช่นนี้ในพระสูตรตอนที่หกนางอัมพปาลีคณิกา วันนี้ขอกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ